ข่าวด่วนครับทุกคน แม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เคลื่อนไหวนะครับ หลังเพลงของน้องเนี่ยติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง หมวดหมู่ทั่วไปครับ โดยแม่หน่อยนะครับได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า นี่ จากปากคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งได้โพสต์แล้วก็แชร์คลิปของลูกสาวเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เองครับทุกคนใน Facebook ส่วนตัวของแม่หน่อยนะครับอ่ะยินดีกับทางด้านแม่หน่อยด้วยเนาะมีลูกสาวเก่งนะครับน่ารักมากๆเลยนะอ่ะทางด้านแม่หน่อยแล้วก็ทางด้านแฟนเพจของพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการแชร์คลิปเพลงนี้ออกไปนั่นเองครับทุกคนปังมากนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่างบ่สมน้องฮักนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายอดวิวพุ่งต่อเนื่องทะยานสู่ 500,000 วิวแล้วนะครับภายใน 5 ชั่วโมงกว่าๆครับทุกคนตอนนี้ยังติด #1 ในมาแรงหมวดหมู่ทั่วไปนะครับแล้วก็ติด #2 ในมาแรงในหมวดหมู่เพลง นะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆสำหรับเพลงนี้คือ อุ้มมองว่าเพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆเนาะฟังได้แบบเปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วก็ฟ้อนไปด้วยนะครับฟ้อนหวานๆครับทุกคนสำหรับเพลงนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต่างชาติก็ออกมา react กันหลายช่องแล้วนะครับตอนนี้คือหลายช่องเนี่ยออกมา react แล้วสำหรับเพลงนี้นะครับแอบเสียดายอ่ะไม่ได้ใส่ซับภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะแอบเสียดายนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้โอ้โหแฟนคลับ FC ก็คือเข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายตอนนี้พิสูจน์แล้วเนาะ FC พลังเงียบมีตัวตนนะครับแล้วก็ FC พลังเงียบเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์ในช่องกันแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าคือแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเกินครึ่งของช่องแม่จินตลาภูลลาภนะตอนนี้นะต้องบอกว่าไปครองช่องกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ครับนะแล้วก็นับถือเอาจริงอุ้มอิ่มนับถือน้ำใจเนาะสำหรับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็คือไม่ว่าเพลงจะไปปล่อยในช่องไหนทุกคนตามไปหมด นะครับแล้วยิ่งเพลงนี้เรามองว่าไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง featuring แบบไปรับเชิญนะอุ๋งอิ๋งร้องเยอะมากๆเลยนะครับแม่จินตลาก็คือให้เกียรติน้องแบบเยอะร้องเยอะมากๆเลยอะนะครับไม่ใช่แค่แบบร้องนิดๆหน่อยๆนะครับร้องเยอะด้วย นะครับนะเพลงนี้ถือว่าโอ้โหติดตลาดแน่นอนนะครับทุกคนซึ่งมีท่อนฮิตติดหูตั้งแต่เกริ่นขึ้นมาเลยนะตั้งแต่แม่จินเกริ่นขึ้นมาคือขนลุกแล้วอ่ะยิ่งมี ท่อนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกอ่ะทุกคนเนาะอายเอิญลาน้ำตาสั่งอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะอุ้มอิมไปหัดร้องก่อนนะทุกคนเนาะต้องบอกว่าท่อนนี้ก็คือแบบเป็นท่อนประหารใจ FC เหมือนกันครับทุกคนเนาะแล้วก็แววตาอุ๋งอิ๋งที่สื่อออกไปใน MV เนี่ยนะครับเนาะภูมิใจ แล้วก็พี่น้ำเพชรสตูดิโอครับได้ออกมาโพสต์บอกว่าหน้าตาผู้ฮ้ายจังซี่กะเฮ็ดเพลงติดหนึ่งในมาแรงได้นะครับไม่ใช่แค่พี่น้ำเพชรนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็เหมือนกันนะครับโพสต์ตลอดเวลาเลยวันนี้สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะปลื้มใจกับลูกสาวไงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะก็ได้ออกมาโพสต์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจมาทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ต้องบอกว่า กระแสเนี่ย มีเยอะมากเลยนะ กระแสคือ ต้องบอกว่ากระแสคือแบบมีหลายทางมากแล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวเลิกลารักรักเลิกเลิกแล้วก็มีข่าวมือที่3มีข่าวอาชญากรรมแต่ก็ไม่มีอะไรมาทำน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่จินได้อะทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับปังมากจริงๆนะคืออุ้มอิ้มข่าวกระแสคือต้องขอชื่นชมจริงๆในกระแสน้องแล้วก็ชื่นชมใน FC พลังเงียบ นะครับเนาะชื่นชมในพลัง FC พลังเงียบนะครับทุกคนนะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนที่ติดตามตั้งแต่เช้าเลยเนาะวันนี้พวกเราแบบตั้งนาฬิกาปลุกกันตั้งแต่อุ้มอิ่มนะ 7 โมงเช้าเลยเพื่อที่จะมา เตรียมตัวขึ้นหน้าขึ้นผมนะครับแล้วก็มาแบบดูสคริปต์อะไรต่างๆเนาะว่าเราจะแบบว่าสื่อสารหรือว่าถ่ายทอดอะไรออกไปให้กับท่านผู้ชมอะไรแบบเนี้ยคือเพราะว่าเพลงเนี้ยแม่จินตลาภูลลาภเนี่ยไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ปล่อย teaser อะ ปล่อยแค่เบื้องหลังออกมาอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มก็คือไม่รู้แนวทางเลยว่าเพลงของแม่จินน่ะจะออกมาแนวไหนนะก็เลยทำให้ แฟนๆนะครับก็เลยให้ FC แฟนคลับ ก็เลยทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยลุ้นนะครับลุ้นว่าเพลงนี้ จะออกมาเป็นยังไงนั่นเองนะครับทุกคน นะแล้วก็วันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะดีใจที่เพลงน้องนะครับติดแฮชแท็ก1ในมาแรงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ในหมวดหมู่ทั่วไปนะทุกคนก็ไปดันๆกันต่อนะครับแต่คิดว่าวันนี้ขึ้นมาอันดับหนึ่งแน่นอนสำหรับหมวดหมู่เพลงเนาะเพลงนี้คือแบบติดหู นะครับเพลงนี้ติดหูมากแล้วก็ติดตลาดแน่นอนนะครับส่วนตัวอุ้มอิ่มนะครับนะติดตลาดแน่นอนเพลงนี้ปังมากมาแรงมากๆนะครับก็ โอ้โหแฟนๆคือช่วยเชียร์กันอะ จนอุ้มอิ่มแบบว่าอ่านข่าวแบบว่าแบตหมดไปหนึ่งรอบแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เนาะแม่หน่อยก็คงจะ ภูมิใจในตัวลูกสาวแหละ แม่หน่อยภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆแหละก็เลยออกมาแบบแชร์ขนาดนี้นะสำหรับแม่หน่อยอ่ะ นะครับเราภูมิใจในแทนแม่หน่อยนะครับที่ เนาะผลผลิตของแม่หน่อยแบบปังมากๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นลูกที่ดีเป็นลูกกตัญญูนะครับทำเพื่อสังคม นะครับแล้วก็เป็นเด็กดีนะครับว่านอนสอนง่ายเข้าวัดเข้าวาตามคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็นะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ไม่ว่าน้องเนี่ยจะ ทำงานหรือว่าอยู่เนี่ยเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งไม่ว่าน้องจะออกผลงานไหนมานะครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แฟนคลับคือเชียร์น้องเต็มที่จริงๆนะครับไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหน นะครับไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะ อยู่บนแพลตฟอร์มไหนนะครับน้องก็นะครับทำให้พวกเราแบบว่ามี เขาเรียกว่าอะไรใจฟูทุกครั้งที่มีเห็นผลงานน้องนะครับจนแม้กระทั่งว่าแฟนคลับบอกว่าอยากรวมเงินกันนะ สำหรับ FC พลังเงียบบอกว่าอยากรวมเงินกันทำเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเดือนละเพลงนะนะครับแบบนี้เลย นะครับก็อ่ะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้กับน้องกับผลงานเพลงนี้เนาะแล้วก็แม่หน่อยก็คือเคลื่อนไหวนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับเนาะกับความภูมิใจของลูกสาวคนนี้นะครับก็ไปดูกันต่อครับทุกคนตอนนี้อุ้มอิ้มก็คือเนี่ยอ่านข่าวไปด้วยแล้วก็ดูเพลงไปด้วยนะครับ คือเราก็ดูแบบว่าวน วนไปวนมาอยู่ คือเราชอบไงเราฟังแล้วเราแบบ ฟังได้เรื่อยๆฟังได้ตลอดอ่ะยิ่งเป็นเสียงของน้องเนาะทุกคน นะครับยิ่งเป็นเสียงของอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วก็มารวมกับแม่จินอ่ะมันยิ่งแบบเคมีเข้ากันสุดๆอ่ะนะครับ แล้วต้องบอกว่าเคมีแบบ เข้ากันสุดๆจริงๆนะ นะครับ แล้วก็พ่อโจคือภูมิใจสุดๆเลยนะ พ่อโจออกมาไลฟ์สดน่ะเมื่อสักครู่นะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจทางช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ อย่าลืมไปดูคลิปของน้องต่อฟังเพลงกันต่อเดินทางก็เปิดเพลงน้องฟังนะครับรักทุกคนนะคะ